เท้าเอวหนึ่งถ้าไม่ทำไม่ได้นะพี่แอนเอาไปทิ้งแล้ว เท้าเอว
ฉันเป็นทำไมอ่ะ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 
อีกทีหนึ่ง
ฉันเป็นทำไมอ่ะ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 
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเวโอเว
โอ้ยโอ้ย
โอเวโอเวร้องเพลงชาติก่อนเพลงชาติให้จบเพลงชาติเพลงชาติ
ประเทศไทยรวมเอออยากจะไทยรัวไทยรัวน้อย
เป็นประชารัฐ
เป็นชาลัดไทยของทวน
ยืนตรงดิยืนตรง
น้ำนองของไว้แต่เรื่อง ได้ไทยรัวน้อยรักชมาคี ไทยแต่ถึงเราไม่ขาดเออจะไม่
ยืนตรงตรง
ไทยคงทีฉลาดเรือทุกยาที่ถ้าลงถือได้ไม่ใช่ชโย
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
คือสิ่งนี้ เอาไป